หล็อยผัวมาตั๋วอ้ายให้กดไลค์ให้กดแชร์คอมเมนต์ ผัวเพลอ แล้วเธอเล่น ช่างเป็นไปได้แท้เด้อ ไอหลงมักเจ้าเขาแล้วเต็มเป่าไอหลงมักเจ้าเขาแล้วเต็มเป่าบอกคิดว่าเมียเขาสิหลอก
บังคับตัวเองให้เลิกเหงา
ครับ
ดีกว่าบังคับเขาให้กลับมา เมื่อเขาเห็น เราไม่มีค่า จะแบกภาระ ให้เจ็บทำไม
เย
เย
ครับผม
้
้
บังคับตัวเองให้เลิกเหงาดีกว่าบังคับเขาให้กลับมาครับซิงเกิลล่าสุด
ค่ะ ต้อนรับเบรกที่สองนะคะ กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากน้องผา
ครับผม
ชนะได อาร์สยามนะคะ
ครับ
ครับผม
ซิงเกิลนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ อ่าก็ตอนนี้เพิ่ง
อื ม
อ่า เพิ่งปล่อยออก อ่า เพิ่งปล่อยออกมานะครับ อ่า ประมาณ เกือบเกือบหนึ่งเดือนนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็เริ่มมีคนรู้จักครับผม
<chuckles> รู้จักอยู่แล
ต้องมีคนรู้จัก
เป็นเป็น
้
สิ
เป็นงานเพลง
ว
งานเพลงให้กำลังใจนะ
อืม
ครับ
ครับสำหรับ อ่า หนุ่มๆนะครับ ที่แอบชอบสาวๆ แต่บังเอิญเขามีแฟนแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็ได้แต่แอบมองอยู่ห่างๆ แอบเบิ่งอยู่ห่างๆ
ค่ะ
ครับ เพราะว่า เฮ็ดอิหยังบ่ได้ เพิ่นมีผู้บ่าวอยู่
เออ
พอดีมาถึงจังหวะช่วงหนึ่งครับ คือช่วงวิกฤต วิกฤตของชีวิต
อือฮึ
ผู้หญิงคนนั้นแหละ
ค่ะ
คือ ถูกแฟนถิ้ม
ค่ะ
โดนแฟนทิ้งนะครับ
อ๋อ
เราก็ยิ่งทวีคูณความเป็นห่วง
เป็นห่วงเป็นใย
ค่ะ
แม่นครับ
พี่โอ๋อย่าร้องไห้ พี่โอ๋อย่าร้องไห้ ไม่ใช่เรื่องของพี่ <laughs>
<laughs> อยาก อยากจะเข้าไปปลอบนะครับ อยากจะเข้าไปให้กำลังใจนะครับ ก็เลย
ภาพ เอ็ม วี เลยค่ะ
อยู่บ่ได้แล้ว อยู่บ่ได้แล้ว อยาก อยากจะ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ ลุกขึ้นมากินข้าวกินน้ำซะไปบอกเพิ่น
ค่ะ อ
อื
ครับ
ม
ม
บังคับเจ้าของให้เลิกเหงาซะ ดีกว่าสิไปบังคับเขาให้กลับมานะ
อืม
อ๋อ
ครับ เพราะว่าถึงเขาสิกลับมาได้มันก็บ่คือเก่า
อืม อืม
เพราะว่าเขาได้เปลี่ยนไปแล้ว หันมามองคนดีๆยังอีกหลายนะครับ
นั่นแหละค่ะวัตถุ
ผู้ชายดีๆยัง
<chuckles>
ประสงค์นะคะ
อีกหลายนะครับ แม่นบ่พี่โอ
<laughs> อา
<chuckles> อ้ายเห็นดีด้วยนะ
ผู้ชายดีๆยังเหลืออีกเยอะนะครับ
ครับ
เหลืออีกเยอะจังไดก็ บังคับตัวเองให้เลิกเหงาดีกว่าจะไปบังคับเขาให้กลับมา
อืม
ครับ
ค่ะนะคะ
ครับผม เป็นหนึ่งงานเพลงให้กำลังใจ
ค่ะเพลงของน้องเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีคอนเซปต์ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ศิลปินแต่ละคนเนี่ยแน่นอนว่าเพลงของแต่ละคนจะต้องมีคอนเซปต์
ครับผม
ครับ
ครับ
ของน้องเนี่ยจะเป็นคอนเซปต์แบบ ลูกทุ่งเหงาหรือ
อืม
ครับ
เปล่า
ผิด
อกหักตลอดเลยเนี่ยเมื่อไหร่จะสมหวังคะ
ใช่ครับ อกหักครับ <laughs>
นะคะ
จะสมหวังได้ก็ต้องรอแฟนเพลงให้กำลังใจอะ
ค่ะ อ
แม่นครับอันนี้ถูกต้อง
ครับ
าค่ะ
ครับ
<chuckles> ต้องรอ
ถูกต้อง
ครับ
นะ
ได้พี่เลี้ยงดีนะคะ
จับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือหน่อย
<laughs> เอาจริงนะมันเป็นสัจธรรม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วผลงานที่ผ่านมาก่อนหน้านี้อะค่ะน้องผา
ครับ
แฟนเพลงให้การตอบรับดีไหม?
อือฮึ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องชาวร้อยเอ็ด พี่น้อง ทุกๆท่านนะครับที่
ค่ะ
ครับผม
ถือว่าให้ความเมตตา กับซิงเกิลที่ผ่านๆมานะครับบ่ว่าสิเป็นอ้อมกอดแฟนเก่าปากก็บอกว่าฮักอ้าย
อืม
และก็อิสานตลาดแตกชุดที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ไม่มีใครแทนที่เธอได้นะครับแล้วก็ในจังหวะลำเตยใจน้องสองมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่น้องที่ให้ความเมตตา
ครับ
ครับให้ความแต่ว่าให้การตอบรับกับลูกหลานพี่น้องคนอีสาน
ครับผม
อืม
ครับฝากอิสานตลาดแตกชุดที่สองนำนะครับบังคับตัวเองให้เลิกเหงา
หลายเพลง
ใช
ดีกว่าบังคับเขา
หลาย
่
จริงจริงๆพี่เราก็ฟังน้องหลายเพลงแล้ว
ให้กลับมา
ค่ะ
ถ้าถามว่าดังแบบทะลุเป้าหรือยังเนี่ย
ครับ
แต่แฟนเพลงรู้จักน้องอยู่ แต่ว่าก็รอเพลงนี้เนาะหล่ะเนาะ
ครับ
อยากให้ส่งให้น้องไปสู่ในจุดเป้าหมายที่หวังอะไรอย่างเงี้ย
เขาเริ่มอวยกันแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม <laughs>
<laughs>
เอ้าสิเลี้ยงน้องอ้ายมื้อนี้
นะ ทำตัวเป็นพี่ที่ดีดีแล้วค่ะ
ครับผม
อ้าว
เจลน่ารักครับ
คุณไปอวยคนอื่นเขามาคุยเรื่องของตัวเอง
ครับ
<laughs>
บ้าง ดิฉันเห็น เอ็ม วี แล้วฉันเป็นห่วงมากเลย
ทำไมพี่
หล็อยผัวมาตั๋วอ้าย
กลัวกลัวโดนยิง
ได้ไลค์ได้คอมเมนต์จากแฟนเพลงไปถึงไหนละ
ก็ถามจากใจเลยนะต้องขอบคุณมากนะครับ
จ้ะ
ได้รับกระแสตอบรับจากแฟนเพลงมาก โดยเฉพาะถ้ากดไลค์
ค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์อะไรเงี้ย
ใช่ไหมได้ คนอะไร
มันจะน่าจะดีไหม
มันจะดีนะ
มันจะดีนะ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ เพราะมันต้องโชว์ท่าเต้นด้วย
ค่ะ โอ้โห น้องโอมาแล้วต้องโชว์นะคะที่ชอบมากเลยคราวที่แล้วเนี่ย
<laughs> นะครับ อืม
ตั้งภาพไม่ทันเลยอ่ะขออีกสักรอบหนึ่ง
อ่า มันเป็นเพลงที่มีท่าสเต็ปส่วนตัวข้างหน้าครับผม
ข้างหน้าหน่อยไหม ข้างหน้าหน่อยค่ะ ข้างหน้า
หนึ่ง สอง สาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์
โอ้โห อันนี้น้องเขาบอกเกรงใจดิฉันแล้วนะคะ
อายครับ ไม่กล้าแสดงออกอะครับผม
น้องเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออก เป็นนักร้องที่ขี้อายที่สุดเท่าที่ดิฉันเคยสัมภาษณ์มานะคะโอ้ยใจหายใจคว่ำไม่เป็นไร
<laughs> จริงไหม
ภาพออกมาดีมากค่ะคุณน้อง
ครับ แต่หลายคนก็ชอบนะครับว่าเพลงนี้ที่ออกมาแล้วแฟนเพลงบอกชอบท่ากดไลค์โอมากรุนแรงสะใจพี่มากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เหรอคะ
นะครับผม
ค่ะ
นะครับ ครั้งนี้ครั้งนั้นต้องขอบคุณนะครับ แฟนๆพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้พวกเรากลุ่มอิสานตลาดแตก
จ้ะ
โดยเฉพาะเพลงของน้องโอนะครับหล็อยผัวมาตั๋วอ้าย
อืม
นะครับผมจะดีจะดังจะเด่นได้ก็ขึ้นอยู่กับแรงใจครับ เพลงจะดีขนาดไหนก็ช่างเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นอกจากแรงใจจากแฟนเพลงที่จะให้พวกเรากลุ่มศิลปินนะครับ หัวใจเล็กๆ สามสี่ดวง ห้าดวงที่นั่งอยู่เนี่ยบวกน้องกล้วยเล็กกว่าเพื่อนเลย ตัวเล็กกว่าเพื่อน วันนี้ก็ดีใจนะครับที่มีโอกาสมานั่งอยู่ตรงนี้และฝากเพลงอัลบั้มชุดอิสานตลาดแตก
ค่ะ จ้ะ
สู่ตลาดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ ชุดที่สองหล็อยผัวมาตั๋วอ้ายนะครับผม
ค่ะ จ้า จ้า เอาล่ะ น้องกล้วยเห็นพี่โอออกสเต็ปเมื่อสักครู่แล้วน้องกล้วย
หมองเลย
คันไม้คันมือ <laughs> น้องกล้วย
ฝั่งนี้หมองไปเลย
จะโชว์หน่อยไหมจ๊ะ
โชว์อะไรอ่ะ
เอาเพลงเร็วของเราอ่ะ เพลงเร็วของเราอ่ะ
เพลงเร็วของกล้วยเหรอคะ
อ่า
เอ่อที่ฉันเจ้าชู้
อ่า มีไหมมีนี่ พี่อีฟเห็นมี เพียงเพียงแต่มีกีตาร์เนาะ
ไม่มีไม่มี
วันนี้น้องไม่ได้เอากีตาร์มาด้วย
ใช่ค่ะ ไม่ได้เอามาเลย
อ่า นะ อ่ะ สักนิดนึงนะ ยืนนิดนึงนะ
ฮะ
อ่า นิดนึง
ให้ให้พี่โอเป็นลูกคู่ก็ได้นะ
อ่านิดนึงอย่ายอมแพ้ สู้ๆ สู้ๆ อ่า นะคะ
เราแท็กกันนะ
โอเค
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์
ไรแก
เพลงนี้เลยใช่ไหม
อ้าว กระทากล้วยไม่มี ก็เลยต้องยืมท่าพี่นะคะ
อ่ะเพลงเร็วเพลงเร็วน้องกล้วย
ก็ที่ฉันเจ้าชู้นะคะ
ค่ะ
ที่ฉันเจ้าชู้เพราะอยากเจอเนื้อคู่เร็วๆอยู่คนเดียวแล้วมันก็แฟวอยากมีคนอยู่ข้างๆนิสัยเจ้าชู้อาจจะดูขวางตาไปบ้างหน้ามันใสแค่ไหนก็ช่างแต่ก็อยากให้เข้าใจ
เอ๊
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะน้อยหน้านะ
เอาเอานิดนึงเอาเลย
มันต้องมีเซ็งเป็ดนะ
อ่า
ใช่ใช่นะคะอ่ะเซ็ง
จักน้อยจักน้อย
ค่ะ
อ่ะเซ็งเป็ดสองคนเลยนี่
ได้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ใส่ต่างหูมาแบบว่า
อ่า
เป็ดมาก
เป็นเอกลักษณ์มาก
อ๋อ
ด้วย
ใช่
พี่ก็ยังมองอยู่ว่าปกติจะเห็นน้องปอเนี่ยนะจะเรียบร้อยวันนี้ใส่เป็ดมาเลย
ค่ะ ค่ะ คือเนื่องจากว่า
ฉันก็มองอยู่
เนื่องจากว่าสาวสาอาร์สยามเนี่ยเป็นศิลปินกลุ่มที่เป็นจังหวะสนุกสนานค่ะ
ค่ะ จ้า
ก็เลยต้องสดใสนิดนึง
วันนี้พี่ปอจังหวะแตก หรือเปล่า
เอามาโชว์มาโชว์ท่าประจำตัวเราดีกว่าเซ็งเป็ด
อ่ะค่ะ ค่ะ
พอจนตรอกไอ้ก็บอกขอโทษ พอหายโกรธไอ้ก็ทำผิดซ้ำๆ คนยังอายให้อภัยก็บ่จำ คงทำติดเป็นนิสัย พอจนตรอกไอ้ก็บอกว่า sorry พอหูอีกทีน้องก็ต้องเสียใจหลาย เห็นน้องเป็นหยังบ่แม่นงัวแม่นควาย ให้อายหลอกได้หลอกดี บ่มีทาง
เย
โอ้โห้ สาวๆเขาตบกันเองเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าบรรยากาศคึกคักขึ้นมาทีเดียวเลย
ไม่ยอมค่ะ เพราะว่าพี่โอจัดเต็มไปแล้ว เราเราไม่ยอมน้อยหน้าฝ่ายหญิงเราไม่ยอม
ต้องมีท่าต้องมีท่าละ
มัน
ค่ะ
เอ็ม
มันเหมือน
เอ็ม วี หน้าก็ต้องมีท่าบ้างละ
อ่า
เออนะไม่เป็นไร
ต้องกลับไปคิดท่าก่อน
เออใช่นะต้องต้องเยอะนิดนึงนะน้องกล้วยนะนะคะหลายๆท่านเนี่ยนะคะสี่ท่านเนี่ยก็ได้ออกสเต็ปได้ฝากซิงเกิลที่จะมาฝากท่านผู้ชมล่าสุดละแต่น้องกล้วยซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลงช้า
เหมือนโดนต่อยอ่ะ
โอ้โหนิดนึงเลยไม่ร้องไม่ได้อ่ะเชิญเลยค่ะ
เธอไปไหนไม่มารักพักนี้ไม่เจอเลยโกรธกันหรืองอนเฉยๆเห็นมาคนเดียวทุกทีเลิกกันแล้วนะจริงไหมเสียดายที่คบมาหลายปี แทงใจดำที่สุด อยากมุดดินอยากเดินหนี้ถูกทำอย่างนี้เหมือนโดนต่อย
โอ้ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ
ขนลุกเลย
ขนลุกเลยเหรอ
เป็นไรพี่
ฮะ
คนคิงลุกเหรอ
เสียงน้องมัน
อ่านะคะเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมเบรกนี้นะคะน้องๆก็น่ารักมากนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะติดตามได้ในเบรกที่สามมาพูดถึงการทำงานของเขาในแต่ละชุดแต่อัลบั้มที่ผ่านมาแล้วอัลบั้มชุดนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามเบรกหน้าค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ที่ฉันเจ้าชู้เพราะอยากเจอเนื้อคู่เร็วๆอยู่คนเดียวแล้วมันก็แฟวอยากมีคนอยู่ข้างๆ